โอเคค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะก็อยู่กันในกล้องสดนะ ทุกคนไม่ต้องมองนะคะว่าเขามองอะไรข้างบนมองกระจกนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองดูฟิลเตอร์ที่ว่าเขาเนี่ยชอบใช้บ่อยๆนะ แต่ว่าโทรศัพท์ก็แบบมีเยอะมากเลยนะคะทุกคนฟิลเตอร์สวยๆ ก็อันนี้นะคะเป็นหนึ่งฟิลเตอร์นะคะที่เขาชอบใช้มากๆนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปที่เคยถ่ายฟิลเตอร์นี้ให้ดูตรงนี้เลยนะคะ ก็สวยดีนะคะ ก็แบบแต่ว่ารู้สึกว่ามันขาวเกินไปนะคะ แต่ว่าก็ขาวแบบนี้แหละดีแล้วเนาะ สวยมาก เห็นไหม ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็สำหรับชื่อฟิลเตอร์นะคะ ก็นี่ข้างล่างนี้เห็นไหม มันจะมีอยู่ข้างล่างอะ ข้างล่างสุดเลยที่เป็นตัวหนังสืออะ เพื่อนๆก็ stop หน้าจอนะคะ แล้วก็สามารถไป จดไว้ก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าไปหาฟิลเตอร์ใน IG ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เป็นหัวปีศาจแล้วก็หัวใจนะคะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาแนะนำสักประมาณ 10 ฟิลเตอร์ดีไหม5ฟิลเตอร์ก่อนนะ5ฟิลเตอร์ โอเค ไปฟิลเตอร์ต่อไปนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นอีกอันนึงที่แบบ สำหรับคนที่แบบชอบอะไรที่แบบเท่ๆนะคะ ก็อันนี้ก็ แบบเป็นแบบหัวปีศาจคล้ายๆกับอันเมื่อกี้เลย แต่ว่าตรงเนี้ยจะเป็นแว่นตาแล้วก็มีไฟนะคะแล้ว ตาเราเนี่ยก็จะเหมือนใส่คอนแทคเลนส์นะคะ มันก็จะเปลี่ยนสีนะ ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวก็จะขึ้นภาพที่เคยถ่ายให้ดูนะคะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ตรงนี้
มันยอดมาก
ต่อไปฟิลเตอร์ที่3นะคะ โอเค เดี๋ยวลองดู อันนี้นะคะก็เป็นอีกฟิลเตอร์นึงนะคะที่เขาจะใช้บ่อยนะคะ แต่ว่าฟิลเตอร์เนี้ยเขาไม่ค่อยได้ถ่ายรูปนะคะ ฟิลเตอร์เนี้ยเขาจะเอาไว้แบบถ่ายวิดีโออะไรแบบเนี้ยจะบ่อยมากเลยนะคะ ฟิลเตอร์เดี๋ยวก็จะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ก็ไปหากันได้นะคะ ฟิลเตอร์ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น ขึ้นแตงโม อันนี้คือเขาใช้บ่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้เลย นะคะ ที่แบบเป็นรูปมาหน้า เห็นไหม คือแบบเวลาเราใส่รู้สึกว่าโครงหน้าเราเปลี่ยนไปเลยอะแบบจากโครงหน้าแหลมๆตรงนี้มันจะแหลมๆแต่ตรงนี้มันกลายแบบ เป็นเหลี่ยมไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็น่ารักดีนะคะสำหรับฟิลเตอร์นี้ โอเค ต่อไปอันนี้ฟิลเตอร์ที่เท่าไหร่นะ 1 2 3 อันนี้ฟิลเตอร์ที่4แหละ อีกฟิลเตอร์หนึ่งอันไหนดี อันนี้เราก็ใช้บ่อยอยู่นะคะ เพราะว่าแบบเราชอบที่แบบมันมีวิบวับวิบวับแล้วก็เป็นแสงสีน้ำเงินนะคะ แล้วบวกอีกรู้สึกว่าผิวเราขาวขึ้นจากเมื่อกี้นะคะทุกคน ใช่ไหม ใช่เนาะ ขาวขึ้นเยอะมากเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราใช้แสงถูกเนี่ยแบบแสงถูกนะคะ มันก็ปากเราเนี่ยก็จะแดงนะคะ นี่เดี๋ยวเราลองดู ตรงนี้แสงมาจากตรงนี้ นี่เห็นไหมมันก็ได้อยู่นะสวยสวยเลยแหละ โอเคก็อันนี้ก็เป็นฟิลเตอร์แนะนำอีกฟิลเตอร์หนึ่งนะคะ นี่เดี๋ยวมาพื้นหลังตรงนี้ดีกว่านี่ทุกคนเห็นไหมตรงนี้ก็เป็นประตูนะคะทุกคน วันนี้ไม่ต้องเข้าห้องน้ำเลยถ่ายคลิป ไม่ <laughs> เป็นไรนะคะอยู่บ้านคนเดียวก็หรือว่ามาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็มืดๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวอันนี้มาแนะนำฟิลเตอร์ IG หรือว่ามารีวิวห้องน้ำกันแน่เนี่ย นี่นะคะก็เป็นประมาณนี้เลยนี่นะคะก็เป็นประมาณนี้เลยก็เพื่อนๆเนี่ยก็ลองไปหาได้นะคะฟิลเตอร์นี้ก็ชื่ออยู่ข้างล่างทุกๆฟิลเตอร์ที่เราแนะนำเนี่ยก็จะอยู่ข้างล่างนะคะคลิปหน้าอาจจะมาแนะนำอีกนะคะแต่ว่าต้องดูก่อนนะคะทุกคนว่าว่างไหมโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ